สำบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน น้องเนยก็ตื่นเช้ามาก็เมือเถียงนาก็มาอีกแล้ว เธอได้ถุงอะไรมา
ได้ถุงยางมาอีกแล้วมื้อนี้ ปีกเป็นได๋ ลุงเบิ่งดู
<coughs> ได้อะไรมานี่ ได้หยัง หึ สบายดีป้าลุงดู
สวัสดีป้าลุง
ใส่ซะ ให้เบิ่งดู <coughs> เพิ่นได้เขียดมาให้ ได้เขียดมาให้ แต่งโตแต่เช้า สิไปเล่นแต่เช้าๆ สิไปเล่นไสแต่เช้า
ๆ ขอผักขา
สิไปขอผักขามาเฮ็ดหยัง
มากินเลย
เฮ้ย สิไปขอผักขา ผักขายามนี้มันสิกินได้ มันก็เจ็บท้องแล้ว ฝนตกฮำมัน
มันต้องหาว่าเอามาปลูกค่ะเด้
โอ้ เพิ่นสิไปเล่นแต่เช้าๆ พู้น ไปขอผักขาเอาซะ ใส่ของไว้ก่อน กินข้าวเช้ากับหยัง กินข้าวเช้ากับหยัง กับอะไร เฮ็ดได้ กินเขียด
ป่น
ป่น กินเลย สิชงโอวัลตินให้เพิ่นกินเนาะ เพิ่นกินแต่เช้าๆเลย เพิ่นกินข้าวแล้ว แล้วเพิ่นลงไปเถียงนาเพิ่น ตอนนี้ 8 โมงกว่าแล้ว ชงโอวัลตินให้เพิ่นกินก่อน
จะกินบ่
กิน
จะหอด จะหอดเลย 15 ซองนี่ดิ
18
18 ซอง นี่ซองมันนี่ เห็นแล้ว ถ้าว่ามันบ่แม่นเป็นถุงแบบนี้ได้
คิดว่ามันเป็นแนวใด
มันเป็นคือถุงตัวใดเด้
คิดว่ามันเป็นฝุ่นนะ
เออ
มีน้ำตาลเรียบร้อย เจ้าชงให้เรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำตาลให้เรียบร้อยแล้ว เทต้มน้ำฮ้อนแล้วก็ชงกินโลด
จักซองมีบ่ เต็มตอกเลย ตั้งไว้เฉย แค่ น้ำตาล
หวานแหละ ยกจอกใส่แล้วนะ ยกจอกใส่แล้ว
ใช่ ไม่จะไม่บ้านบอก
อืม
ไทยยัง
ใช่
ไม่ เน้นหน่อย
เบิ่งดูพี่น้องความขยันของน้องเนย ล้างเอากระปุกว่าซั่น สิให้น้ำน้องเนยสิไปไสลูก
กิโล
ฮะ
ไปคุกกิโล
ไปคุดจิรอป่ะลุง แล้วสิไปกับไผ
แมว
อ๋อไปกับน้องแมมเอาให้เอาน้ำตักเอาโลดนี่ เออ แมนแมน สิไปคุดจิรอว่าจ้ะ เอาตามตามลูกตามตามนางลง เออ แมนแมน สิให้เอาน้ำไปกิน เที่ยงบ่ายพวกเขาจังสิมา กินข้าวแล้วแหละสิพาอันเพิ่นสิไปอันคุดจิรอ สิได้จักโตเด้ ได้จักโตมาอ่างปลาลุงเด้
ข้อฉัน
เอาให้มันเต็มแล้วลูกเพื่อไปแล้วมันหิวได้อค่ะ ไปหดโขกหดป่า หิวน้ำบ่มีน้ำกินได้อค่ะ พอเต็มแล้วน่ะเต็มแล้ว ปิดฝาปิดไว้ หายน้ำเอาเองได้ช่วยเหลือตัวเองทุกอย่าง ปิดแน่นๆ
ใช่ยังไปวะ
ใส่ของเด้เบิ่งสิเอาของให้ โอ้ อิ่มได้ข้าวน้ำนะ
เออ
โดยแต่ว่า จ้า ตอนเที่ยงมากินแกงหน่อไม้เด้อ โดย
เอาของมาเลยสิเทกบ
น้องเนย สิเอาของไปเฮ็ดผ้าของดีๆนี่เด้อ มีกบมีเขียด ปิ้งตำใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องกบเขียด ไอ้ตกได้อย่าพาสิพาไปใส่เดี๋ยวนี้
สุภาพเลยนะ
เพื่อเราเห็นเขียดตกใส่ดอก
เขียด
เกิน
เขียดเน่าสิเอา
สิได้อยู่บ่เนาะ สิให้จิรออยู่บ่เนาะ
คิดที่ได้เยอะจิรอนะ
บ่ฮะ
อ้าว
ไอ้จักโต เขามีแต่ได้เขียดบ่ กูพักก็ได้
แต่นั่งกับก้นเก่งอยู่ได สิไปกับ เป็นน้องแมมคำพองน้องโมพี่น้องสุคน
คำพองก็ได้ไปคำพองไปเรียนแน่
เออแล้วคือสิเก่งแท้ไปกับผู้ใหญ่ก็ได้ อย่าห่างหมู่เด้อมันสิลงป่า ไปไกลๆกับเขาเอ้ยแม่มเด้อ ห้องหาบ่เห็นไปกะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปแล้วพี่น้อง บ่สบายนี่แหละมันบ่อยากไปไสเลยบัดนี้
เบาๆเด้อ
เนี่ย
คือจอหูใหญ่แท้ คัดหลังเป็นไดเลย เลยสิของข้อเอาบ่ น้ำเด้สะ
พูด
น้ำกินเด้สะสิซื้อใส่ใส่ไป
จัก ใช้ถุงแล้ว
ทุ่งยางบ่ พูน สิพากันไปแล้วพูน เบิ่งดู สุดสิไปนะ ปาโถของคอเลย ไปแล้วซื้อน้ำไปกินน้ำ โอ้ สิได้อีบ่ดาว <laughs> เก่งแท้อยากไปเองได้บ่มีใครบอก น้องแม่มัน สิไปเลยอยากไปน้ำเอ้ยแม่มมาซั่น
ไปกันเด้อ
ไปกันเด้อ มันๆเด้อปลาลุงว่า
เออ
เอาจิเรามาฝากปลาลุงนี่เด้อ
จ้า
จ้าโอ้ยตกซะเนาะ พุ่นลงหัวคันไดไปเลยได้ พุ่น เสียมเด้อยู่หัวเด้อ โดย
จำตะบลาง
แม่นตัวนั้นมันมักร้อนบ่เอาไปกะยาตัวนั้น พอดาวสิมาแกงปลากระป๋อง สามแม่ครัว ใส่วุ้นเส้น แกงปลากระป๋องกินยามมื้อเช้าพี่น้อง ไปละบ่ ไปกันเด้อ พูนสบายดีปะลุง มันๆเด้อจ้า
อย่าจกเด้อ
บ่เห็นจิรออย่าจกเด้อยังเป็นกินขี้เข็บไม่งอด ไปกับเอ้ยแม่ม ไปแล้วถือน้ำถือของถือเสียมไปแล้ว
พี่น้องเอ้ยอาหารคน บ่สบาย จะเป็นทิศต้องทิศแหละ
10 กว่ามื้อแล้วล่ะ
ยังบ่เซาเป็นหวัดอยู่โพดโพ หมู่ก็บ่เห็นเป็นหยัง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ยแกงปลากระป๋อง
แกงปลากระป๋องจากคุณยายใจดีเพิ่นส่งให้หั่นแหละแล้วก็ อันใส่วุ้นเส้นเพิ่นก็ส่งวุ้นเส้นมาให้นำมาพี่น้อง
เพิ่นเห็นมักกิน
กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน ข้าวเช้าแต่มันก็สวยแหละเพื่อเฮาเฮ็ดหยังแล้ว
นี่คือว่ามีน้ำ
ใส่วุ้นเส้นหลายโพดว่าโอ้ย มีกำ
เพราะเส้นอื่นเลยน้ำก็หาย
เส้นมันหนุ่มดีบ่
ฉันนุ่มอยู่แล้ว หน้าเสียนอยู่แล้ว
มาเด้อพี่น้อง สงครามญาติเส้นเนาะ คือยาวแท้นะบ่ได้ บ่ได้ตัดบ่
ก็บิดบ่ขาด
จริงๆบิดแต่มันแห้งเนาะ ขออนุญาตใส่มือมันสิกินยากพี่น้องเอ้ย จับซาวไปซาวมาเนี่ย
ปลาเป็นตัวน้อย กินไปเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย
ก็สิเข้าในเมืองตัวเองบ่สบายพี่น้องเอ้ย มันรู้สึกบ่ม่วนในกระโตหั้นนะ เศร้าไวๆเด้เนาะ กลัวแล้วมันจะมาง่ายๆ
ครับ
ใส่สมนะบ่ มันใส่มะขามเปียกมันแซ่บเลย แน่ก็ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ กับผักนางตู่ คันมีเห็ดก็ใส่เห็ดนำมันแซ่บ ครับ
น้องก็ไปขุดจิหล่อแล้ว
แนวเพิ่นมา ตื่นมาพาเราไปหาเห็ดเลยว่ะ ถ้าเห็ดยังสิออกอะ
มักขุดบ่มักกินนะ
นางมักขุดเนาะ
กินนะบ่มักกิน
เส้นคักเนาะ กึดๆดี
เส้นนิ่ม
เพิ่นบ่เอาบ่วงอันนี้ค่ะ บ่วงมันเป็นแบน
ลงยากขนาดนี้เนาะ
น้ำบ่บ่วงเลย
ขึ้นช่องทงหน่อยๆนี่ก็
มักลายบ่
อืดมาบักละลาย
ใจหอเดียวอ่ะ ตามมานอนหน้านอนรับฟันดีบ่ นอนแต่มันเว้นถูกพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มาเนี่ยเนาะนอนเดึกบ่ได้ คันอยู่บ้านนะ จะทุ่มดาว4 ทุ่ม5 ทุ่มแหละเพื่อสิได้นอน
อยู่หน้าน่ะนอนแต่เช้าโมงไปปลายๆ21
คันอยู่บ้าน
โมงแล้วนอนแล้ว
รับแล้ว
เบิ่งละครก็ฮอดบุ ฮอดบ่พอจบฮอดสองตอนเท่านะ อยากรับอยากรับเอาเด้อเด้อ อินเทอร์เน็ตก็บ่มีเด้อพี่น้องมันก็เลยนอนไว
จะเห็นยังเนาะ
อยากเลื่อนเบิ่งหยังก็บ่ได้เบิ่ง
ตอบคำถามพี่น้องก็ต้องไปหาอันอีกมุมหนึ่งพู้นแหละ อยู่ซ่าน แซ่บเนาะ ได้ก็ไปได้
นั่นแหละ
ฮะ
เป็นจั่งใด
มันหมูกับไว้ตลอดเลย ไอ้พี่น้องตัว
ไล่ไปน้องเบิ่งแล้วนะ อิ่มเสร็จที่ไปกินมาครับ
บ่ได้กินข้าวขาวซะบ่
อืม
เป็นน้ำจิ้มมะกล้วยเนี่ยบ่เป็นหวัดนี่ แม่นดอก กินพอได้กินยา พอยา บ่แพ้กระเพาะ
บ่ส่งบ่เซาจักเทื่อ หาหมอหมอก็จัดยาให้
ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วล่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยพี่น้องสบายดีไว้สุขสุขคนขอบคุณหลายๆจ้า